ทางด้านของจังหวัดยโสธรเองก็คือกันนะคะ มีการจัดกิจกรรมโค้งสุดท้าย การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรและก็นายกเทศมนตรีเมืองยโสธรนะคะ เป็นบิ๊กเดย์ค่ะ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองยโสธรออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาลในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีคันชัยพันทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพิ่นเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรและก็นายกเทศมนตรีเมืองยโสธรค่ะ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองยโสธรได้ฮู้กำหนดการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรและก็นายกเทศมนตรีเมืองยโสธรอย่างทั่วถึงก็คือในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักถึงสิทธิและก็หน้าที่ของตัวเอง เห็นความสำคัญของการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ พร้อมกันนี้ก็ยังได้ร่วมกันถือป้ายเดินรณรงค์ในเขตเทศบาลเมืองยโสธรนะคะ มีนายสมชัยบูรณะปลัดจังหวัดยโสธรในฐานะที่เป็นประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองยโสธรพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดยโสธรพนักงานเทศบาลสามัญลูกจ้างประจำพนักงานจ้างของเทศบาลเมืองยโสธรประธานชุมชนทุกชุมชนในเขตเทศบาลเมืองยโสธรประธานอสมได้ร่วมกิจกรรมกันกว่า สามร้อย คนเลยนะคะก็เป็นขบวนนะคะเพิ่นเดินอยู่ในพื้นที่ของเขตเทศบาลเมืองยโสธรนะคะแถวยาวค่ะ